ต่อไปเป็นการร้องสารพันของ หนองขุ่นนะครับคณะผู้เฒ่าผู้เฒ่าของหนองขุ่นนะครับเด้อหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่สิบสามนำกันนะครับเด้อ นั่นหัน ชุดเล็กละลองสารพันไปแล้วบัดนี้เป็นชุดใหญ่ครับชุดใหญ่บัดครับคนรุ่นเป็นรุ่นแม่ นะครับรุ่นแม่รุ่นตารุ่นยายนะครับนะ รุ่นคุณยายคุณแม่เพิ่นมา เสร็จล่ามนะครับไปลองสารพันนะครับเด้อมันลองสารพันนะครับเนาะอ่า ประกอบไปด้วย อ่า นะครับเนาะอ่าเบิ่งกันนะครับไผแหน่นะครับเด้อ
พระพุทธองค์มองเห็นแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา อยู่ที่เมืองอินทราชั้นดาวดึงส์ พอมาถึงพระแท่นศิลา ให้ปราสาทของพระอินทรา มวลหมู่เทพบุตรเทวดา หลั่งไหลลงมาเป็นหลายแสนโกฏ แล้วทรงโปรดแสดงธรรมเทศนา ตั้งแต่พระมารดาอยู่ชั้นดุสิต พระองค์ทรงคิดรอคอยพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา อยู่ที่เมืองอินทราชั้นดาวดึงส์ พอมาถึงตอนนี้รอไปก่อน จะได้ย้อนต่อกลอนสารพั
เป็นของหมู่หนึ่งหมู่เจ็ด
น พระอาจารย์ผู้แต่งกลอนให้ฉัน
หมู่สิบสามบ้านหนองขุ่นนะครับ เป็นชุดคุณ แม่เพื่อนนะครับคุณแม่เพื่อนนะครับชุดใหญ่ครับชุดใหญ่
แต่งเป็นกลอนสารพันเรื่องโปรดพระมารดา
นะครับ เป็น เป็นกำลังลองสารพันอยู่นะครับเด้อในงานประเพณีทอดเทียน
การเวลา
พรรษา
ที่ผ่านมาครบไตรมาส
ที่บ้านหนองขุ่นตำบลหนองขุ่นใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดอร่อยนะครับผม
สามเดือนไม่ขาดถึงวันนี้พอดี พระพุทธองค์อยู่ด้วยความสุขี เก้าสิบวันพอดีวันนี้ปวารณา ออกพรรษาแล้วนะคะเจ้าค่ะ ถึงกาลเวลามาทำบุญร่วมกัน พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์ เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้ พุทธองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศประเสริฐยิ่งในโลกา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา เพราะแทนคุณพระมารดาด้วยการแสดงธรรม จึงชักนำพระมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยการแสดงอภิธรรมเอกคัมภีร์ โปรดโลกนี้ให้สำเร็จความประสงค์ องค์พระสกายวงศ์ลงมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางดังตาพระองค์ ดังอาลาลา วันนี้สมหวัง พระองค์เทศนาให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ดีจริงหนาเป็นวันพระสงฆ์เกิด แสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี่ละเป็นหลักฐาน ให้เรารู้เหตุการณ์จงครบองค์พระไตร กุศลใดที่พวกเราได้พึ่ง ความคำนึงชาติก่อนได้ทำมา เป็นคนรวยก็ยิ่งรวยหนักหนา เป็นเพราะบุญนำพาให้เราสุขสำราญ เบิกบานกันทุกคนทั่วหน้า ด้วยแรงศรัทธามาทำบุญสุนทาน ที่อันเก่า ของเราอีสาน ขอให้ยั่งยืนนานชั่วนิจนิรันดร์เถิด
ขอให้ยั่งยืนนานชั่วนิจนิรันดร์เถิด พี่น้องเอ๋ยความมากมาทางหลังความหลงมาทางหน้าเวทนาก็หุ่มห่อ หาสติบ่พอปัญญาเจ้ากะแล่นหนี อันความหลงว่านี่มันปิดหูแท่งหูตากระทำการเวทนาคาลิโตโสเมียน ลืมความเพียรทั้งหลังนาอโลภะโมหะสินำพาให้ตกต่ำหลงก่อกรรมอันโหดร้ายอบายไม่เป็นตัวกันพี่น้องเอ๋ยบัดนี้เราจะได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจสาม
เมียตายตายเป็นเพราะเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตาดำดำเช้าค่ำได้เบิ่งแยง ความหักแพงต้องลาลูกอ่อนน้อยบ่ตีบ่ต่อยคำคอยลูกเขาบอน สองปีปลายแม่ได้ตาอ่อนสอน คนน้องยังอ่อนสองขวบปลายนั้นเป็นชาย อยู่ให้นานฤดูกาลทำนา พ่อไม้เววาบ่มีผู้มาส่งข้าวง่าย ฝนตกหามอยู่ผู้เดียวใจวุ่นวาย ไผน้อสิมาใหม่อยากได้เมียมาอยู่น้ำ พอไม่นานได้พบพานแห่งยอดชู ไปมาหาสู่อยากมีคู่สาวทองดำ คอยมาจาเจ้าช่างมาลืมลำ อยากได้สาวทองดำไปฆ่าลูกเจ้าตายก่อน หากกระทำดังที่อันสันบอนบอกกล้าอย่ามาวอนอย่ามาเล่าให้รำไร โอกพ่อไม้ฟังจำลงในใจ มือเด้อสิได้ลวงลูกไปขาคอย มื่นมาได้เวลาไว้คอยเบิ่งสองลูกน้อยพอสิพาไปทง ไปหาปลาพาไปจับปูโกง แล้วพาเข้าลงไปขุดสร้างให้ลงยัง ลูกอ่อนน้อยซ้อมซอยไว้กำพร้าแม่ ดีใจแท้แท้พอสิพาไปท ง ไวไวลาพอสิพาไปโยง พ่อลงไปตรงเล่นมากลาสีชมพู น้องร้องไห้อยากได้มากว่า พอเลยบอกว่าสิพาไปเอาอยู่ในดง บักตองบักเจมเป็นโกงคงโน บ่อืดในดงทั้งมาแก้วมาไฟ เดินมาไกลถึงป่าไม้ถึงนา ตะวันไล่ลา พอบอกว่านังหาก่อน พอคุณสางให้กินน้ำเรือน้อยอ่อน คำแล้วอ่อนสอนสองบังอ่อนก่อนลา พูดอยู่นานพอประมาณเก้าวา มาแม่ลูกหลายพาน้องมาลงยัง ฝ่ายผู้เอื้อยพอได้ฟังพ่อสั่ง โดดลงไปยังมันท่วมหัวแล้วละพ่อ ส่วนพ่อไม้ย้อนลูกชายลงต่อ จากบักโจกไก่นอกะก้นดินลงใส ตกกระใจเสียงน้องชายร้องจ้า เอื้อยเลยห้องว่าพ่อจ๋าอย่ากลลง
เอาตา
เอาตาน้องทั้งตรงแขนตรงขา ก้อนหินถึงหน้าน้องลาก็ลงลง ดึงในแขนก็ยังแข็งยังคา เอ่ยเลยหูว่าพอสิขาให้ตายจม
สาวมือดึงแขนน้อง น้ำตาน้องน้อไหล หลัง เมื่อนั่งสาวใส่ฟาง พระกะติ่งบ่ไหล ทนไว้ว่าพอนอ สองมือโนบจอกอ วิงวอนพออยากคมลง ดินเหอเป็นผงมันเข้าตาถม
เป็นสารพันของหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่สามของบ้านหนองขุ่นนะครับ
ขึ้นมา โน
บ้านหนองขุ่นตำบลหนองขุ่นใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดในงานประเพณี
เที่ยวน้องชา ย
ทอดเทียนเข้าพรรษานะครับประจำปีสองพันห้าร้อย
เอื้อยกะน้ำตาน้อ
หกสิบแปดนะครับวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับมื้อนี้
งถึงไว้เท้า
ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมที่ศาลาวัดสิริโพธิ์คำบ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
พ่อนางเอ๋ยเอ๋ยหากลูกป่าดอเป็นหยังนอพอสร้างคำ ฝนตกมา พอยังหาใบตองตั้ง ยังหลังฟ้าเที่ยวนาพังยังฝนย้อยพอย มา อยากมา แน่ ลูกลาฝน ย้อยมาใจหัว ยามลงแวงจางฟ้า พอยังได้เอาผ้าผืนนานา มา โฮม ดาวหัวลงมา เจ้า เจ้าพอยเขานั้นบนโนน ยามลูกเก็บไข่อ่อน พอแล่นวอนน้ออายา หากลูกปานดวงตา พอสั่งการ นอลงได้ มันหนักหลายดินถมลาง เปิดต้นทางดิน โต แอนขึ้นเบื้องหน้าพอ ก้นดินถมพังทางหน้า เสียงจ้าเว้า ก็อ่อน ก็อ่อนลง พอแล้ว น้ำตา
ตาไหล ก็น้องไว้ โอ้ พ่อขุดดินโถ สิ้นชีวาในภายพง พอแสนมี ใจหากที่ทรงประสงค์ กลับมา จากดงตรงไปหาสาวทองดำ อายมาทวงคำแม่ทองดำที่ไว้ว่า ลูกหญิงชายที่กาขาตายแล้วหนาคนงาม ฝ่ายตัวเจ้าแม่สาวทองดำ เหมือนฟ้ากระนำฟ้าลงที่กลางสวน เจ้านี่นาช่างกาเรียกได้ว่าคนใจตามเหลือล้นข้าลูกต้นได้ลงคอ คอยเป็นพายเจ้าที่มาเงินงอ ยามสูญมาน้อเจ้าสิขาคอยคือกัน ไปให้ไกลอย่าได้มารำพันใจซ้ำปานนั้นคอยขอเท่าตายดีก็
ได้
ได้ฟังคำบอกพ่อแม่
ฟังคำพ่อไม่แค้นจอรอ
ตอรอ เวรกรรมเฮาน้อยอ่อนลูกขึ้นทางใด ตัวลูกเฮือนวิ่งเข้าป่าพงไพร พี่หาตนใดสิ่งแต่พ่อได้ทำลง
ครับผมเช่นกัน
วิ่งลัดฟ้า ตัวได้ดาเลือดย้อย เพิ่งหลุมลูกน้อยใจพ่อคอยที่ขาดลง สองมือคว้าเอาดินที่ท้มลงชีวิตเจ้าคงพ่อคือพ่อนอลูกยา กอดศพลูกทั้งสองแก้มอุรา โอ้ลูกพ่อจ๋าฟื้นขึ้นมาเถิดลูกเอ๋ย
ตื่นขึ้นมาสะเดินลา ให้มาจ้า เว้านำพ่อ เว้านำพ่อ คืนมากินมากพอคืนมากินมากว่าที่พา เจ้านอนเที่ยวหามา ไปหาปลาอยู่นาน้อย ไปงมหอยอยู่นา ทน พา ไปจับฟังคน ที่กินแรงมือนี้ยัง สองน้อยตื่นมา ปัตนีนอกจากนา เห็นแต่คราบน้ำตา จากน้ำแขนไปน้ำผา กายาเจ้ายังอุ่นอุ่นยังอุ่นอุ่น หัวใจพอมันว่าบุญ เลยเป็นพา ได้เรียนวน ได้เรียนวน นอเวน นอ
จบนิทานสารพันเราได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจสาม พิจารณาก่อนที่จะกระทำ เป็นคติธรรมละโลภโกรธหลงนั้นละนะ เป็นคำสอนของพระศาสดา พวกฉันขอลาไปก่อนอย่าร้อนใจ โอกาสนี้คงได้พบกันใหม่ โชคดีมีชัยขอให้ได้ทุกคนเถิด
อ่าก็จบแล้วครับผม จบของคณะเพิ่น โอ้อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งเหรอ
อยากนั่งอยู่กับย่างเขาค่ะ
อ่าขออีกก้อนหนึ่งครับผม
อันนี้ป้าสงนางลา สุชาดาเมื่อละมังสุขสบายกายใจ งานแนวใดบ่ได้ได้ตามสนอง แต่งโต สุชาดาผู้โค บ่เอาน้ำยังบ่ได้ฟังคำไผ่ซ้ำผัวสิมาเบา น้องสามคนพากันเผา ทำบุญบ่ได้ห่วงสุชาดาบ่ขวางบุญนั้นบ่เอา พี่อย่าบ้าเว้า เสียเวลาเพศองค์บ่ประสงค์ให้สร้างบุญนั้นว่าทอใหญ่ ผัวเฮ็ดแล้วเมียก็ได้พร้อมทำน้ำกันไหลพี่ปัน ชาดาแม่เด้ออ้วนอาย บ่ได้หมายทางสร้างทางกุศลแม้แต่น้อย สนุกทาเล็กน้อยโตคอยบ่สน เกิดเป็นคนสนุกเล่นสนุกกินบ่ได้ว่า สนุกทาตั้งแต่แป้งแย้งแล้วกะว่างาม ยามเมื่อมรณะสิ้นตายไปดับชาติสุชาดาน้องไปของอยู่นอง สองขายังจ้องจ้อง จอบจ้องหาป่าวาสนานางเอ๋ยสัมพ่อเพียงนี้ สินบ่มีพอหน่อยกินลอยปลาไปตามชาติกินที่ราชเจ้าเห็นแล้วห่วงบ่เศร้า จังได้ลงมาเบาถามไทยนางแพงจังได้เน้นมาหาแม่สุชาดาน้อง ยามตามน้องของหวยถึงเขาสวยแล้วละพี่ ว่าโอ้น้อวาสนาน้องบ่มีบ่ได้ไปเกิดป่าน้ำอายพี่ไทย เป็นกำยังบ่สิ้น เกิดเป็นนกตกอาบายมาอยากไอเดนอพี่พระอินทร์กวนอาย พี่สิพานางพายไปลงถึงสวรรค์น้องสามคนพากันอยู่สวรรค์เมืองฟ้า พอแต่มาถึงห้องสวรรค์ท้องของพี่ พี่เอ๋ยพี่วาสนาน้องบ่มีพระนางนี้ทออายอยากอายนาเพิ่นเขา โตหากเป็นคือเพิ่นเว้า มัวเมาแต่แป้งทองสวรรค์ทองบ่ได้ขึ้นไปยืนจองจอบป่า เป็นจังใดนอลานางนกยางผู้ขาวพอง เห็นผลศีลแล้วไปหลอกเห็นผลทานแล้วไปคูณเห็นผลบุญแล้วไปลานางน้องว่าผู้งาม หากินปลาอยู่รอน้ำตามหมูเป็นปูนนกกระยุกกระยังขาวจังแม่นงามเอาไหลโอน เกิดเป็นคนบุญบ่สร้างนางนกยางในโอ้อาว คิดถึงเขาตั้งแต่กี่เฮานี่บ่เชื่อ คำใส่เวรกรรมไม่หมดสิ้นผีพระอินทาน้องอวยไปอยู่หนองละอวยสิ่งช่วยรักษา หากินปูปลากุ้งโตมันตายคือไอ้ว่า รักตาทินภาวนาเจ้ากินปลาและกุ้งจนพุงน้อยจอยพอ นางนกย่างย่างดองดอง จอบจองหาป่าโตมันตายบ่ลอยมาบ่ได้กินสิวกุ้ง จนแสบพุงแสบใจ ทนบ่ไหวแล้วละพี่ขั้นบ่เฮ็ดน้อจังสีบ่เห็นหน้าพี่พระอินทร์ จากกุณาไกลจะสิ้นผีพระอินทร์ลงมา ซอง ว่าคนลูกคนพ้องว่าทำดีแล้วละน้องขยังน้อยผู้เข้มศีล พอได้ฟังพี่เว้า หัวใจเบาพอปานนูน คันบ่อยากได้บุญสิบ่เฮ็ดน้อจังสีแม่นตายทิมบ่ละอ่อน เอ็นซิวนอนป่าซอยลงไว้ไว้ใกล้สิคำนางนกยางผู้มีกรรมได้ฟังคำจากพี่แล้ว เลยตายจอยว่าสวงแล้ว น้อพี่น้อง
อืมครับสาธุครับจบเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับ กระพานไปครับ คณะ ของ
อ๋อครับขอเสียงตบมือนะครับเด้อสารพันของหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่สิบสามนะครับเนาะ
ครับ ผู้ใดเคยฟังแน่เพิ่นว่าลูกกำพร้า ก็พ่อไม้
โอ้นะครับผม
มักสาวท้องดำ
นะครับเนาะครับผมอ้าวครับ
สาวท้องดำบ้านน้องคุณนี่ล่ะ
ขอแรงใจแรงเชียร์ติดตามนะครับเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
เลย ให้ไปผ่าลูกสักคน